สวัสดีครับพบกับผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศในguidelineชีวิตนะครับวันนี้ขอนำคำว่า ศีลรักษาตน รักษาครอบครัว รักษาสังคมมาฝากไว้เป็นข้อคิดกับทุกๆท่านนะครับ ศีลโดยธรรมดาหรือปกติโดยพื้นฐานนั้นก็ได้แก่เบญจศีลหรือศีลห้าศีลห้านั้นประกอบไปด้วยปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการ ทำชีวิตสัตว์ให้ตกลงไป สอง อทินนาทานาเวรมณีเว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเว้นจาก การประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาทาเวรมณีเว้นจากการพูดเท็จ ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีเว้นจากการดื่มน้ำเมาหรือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่คือเบญจศีลหรือศีลห้าที่เรา พุทธศาสนิกชนควรรักษา ไว้เป็นนิจ หรือสมาทานไว้เป็นนิจ ลำดับแรก ที่สุดในการครองเรือนหรือการรักษาศีลห้านั้น ก็เพื่อและรักษาตนเองนั้นไม่ให้ตกไปในที่เสื่อมเสีย เพราะตัวของเราแต่ละคนนั้นเป็นของหายาก มีจำกัด คือมีตัวคนเดียว ไม่มีตัวอื่นแทน อยู่ก็อยู่หมดตายก็ตายไปทั้งหมด เป็นพระก็เป็นพระทั้งหมดเป็นโจรก็เป็นโจรทั้งหมดเข้าคุกก็เข้าทั้งหมดทั้งตัว เพราะฉะนั้นทางที่เราจะทำชั่ว ก็เกิดจากตัวของเราเองเป็นผู้กระทำชั่ว บางคนดูความผิด ที่ท่านระบุไว้ในศีลห้าแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นพระสัพพัญญูทรงอย่างทราบ ความผิดทั้งห้านี้ร้ายแรง มันอาจกินลึกหรือเข้าใน สันดานของคนเป็นภัยอย่างร้ายแรงถึง ชีวิตและจิตใจพระองค์จึงทรงห้ามเหมือนนายแพทย์ผู้ชำนาญตรวจพบ จุดในปอดของคนเข้าหรือพบจุดมะเร็งเริ่มต้นหรือเริ่มเป็นใหม่ๆนั้น แม้จะเป็นจุดที่เล็กๆก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งๆที่ตัว คนที่เป็นนั้นอาจจะยังไม่รู้หรือไม่ป่วย เสียด้วยซ้ำไป การรักษาศีล มีความมุ่งหมายป้องกัน ไม่ให้เสียหายอย่างนี้ และยังมีผลพลอยได้อีกมากมายทั้ง ชีวิตของตนเองชีวิตในครอบครัว และชีวิตในทางสังคมทั้งประเทศชาติและเป็นพื้นฐานให้ตนเองบำเพ็ญสมาธิ ปัญญาจนได้มรรคผลนิพพานเป็นลำดับต่อไป คนไม่มีศีลนั้นไม่อาจบำเพ็ญสมาธิและปัญญาให้เจริญได้อย่างเต็มที่ เพื่อความมุ่งหมายในการรักษาศีลนั้น การรักษาศีลห้าก็มีความจุดมุ่งหมายในการป้องกันตนไม่ให้ตกไปในที่เสีย หมายความว่ายังไง คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีหรือเสีย จะคงทนถาวรหรือชำรุดหักพังได้ง่าย ก็อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละสิ่ง เพราะฉะนั้นเช่นการก่อสร้างในช่างผู้ชาญฉลาดเขาจะสร้างสิ่งใดๆก็แล้วแต่ เขาจึงทำพื้นนั้นให้แข็งแรง เช่นถนน พื้นไม่แข็งแรง พอรับน้ำหนักมากๆเข้า ก็ทรุดตัวลงหรือเป็นหลุมเป็นบ่อ ตึกรามบ้านช่องอันใหญ่โต ถ้าตอกเสาเข็มหรือลงรากไว้ไม่แข็งแรงพอ อยู่ได้ไม่นานก็ร้าว โบสถ์วิหารก็เหมือนกัน ถ้าลงรากไว้ไม่ดี ไม่ช้าก็แตกร้าวและพังทลายลง การตอกเสาเข็มลงรากสิ่งที่ปลูกสร้าง นายช่างเขาต้องคำนวณดูว่าสถานที่นั้นๆจะรับน้ำหนักได้มากน้อยเท่าไหร่ ชีวิตของคฤหัสถ์หรือพวกชาวบ้านก็เหมือนกัน คือต้องแบกน้ำหนัก เพราะบรรทุกภาระเรื่องครอบครัว เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องสังคม เรื่องยากดีมีจน ความสุขความทุกข์ร้อยแปดประการ จำจะต้องสร้างพื้นฐานแห่งชีวิตให้มั่นคง พอที่จะรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย เราเคยเห็นคนที่มีพื้นฐานชีวิตไม่ดีพอ หรือไม่มั่นคงพอ พอตนต้องรับภาระหนักหรือได้รับความกระทบกระแทกเข้า ก็เลยต้องทำความผิดถึงกับติดคุกติดตารางไปก็มี นั่นแสดงว่าไม่มีความหนักแน่น ความมั่นคงในชีวิต ชีวิตของคนบางคนนั้นพังทลายน้อยก็พอซ่อมแซมคืนได้ สำหรับบางคนนั้นเสียหายจนไม่สามารถแก้ได้ไหว ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม สิ่งปลูกสร้าง เขาจะลงรากตอกเสาเข็มไว้เป็นจุดๆตรงที่รับน้ำหนัก ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ทางศาสนาชี้จุดสำคัญที่ต้องสร้างพื้นฐาน ไว้ให้มั่นคงนั้นมีห้าจุด เป็นการปิดทางที่ตัวเองจะเสียหายห้าทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งหรือศีลข้อที่หนึ่งป้องกันทางที่ตนจะเสียหายทางความโหดร้าย ศีลข้อที่สองป้องกันทางที่ตนเองจะเสียหายเพราะความมือไว ศีลข้อที่สามป้องกันทางที่ตนจะเสียหายเพราะความเป็นคนใจเร็ว ศีลข้อที่สี่ป้องกันทางที่ตนจะเสียหายเพราะความเป็นคนขี้โม้โป้ปด ศีลข้อที่ห้าป้องกันทางที่ตนจะเสียหายเพราะความหมดสติหรือขาดสติ ความหมายว่าชีวิตของคฤหัสถ์ทั้งหลายจะพังลงไปเพราะทางห้าทางนี้ ความโหดร้ายในสันดาน ความอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นในทางที่ผิด ความเร่าร้อนในทางเพศตรงข้าม ความไม่มีสัจจะ ความประมาทขาดสติและสัมปชัญญะ เราจะเห็นได้ว่าคนบางคนนั้นมีชีวิตเสียหายพังทลายลงไป แล้วมากต่อมากก็ล้วนจะมาทางประตูห้าทางนี้ ไม่ประตูทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น วิธีแก้ก็คือหันหน้าเข้ามาปรับพื้นฐานและสันดานเดิมของเราเอง โดยวิธีรักษาศีลห้า ที่ทางพุทธศาสนาแนะนำไว้ ข้อห้ามของผู้รักษาศีล การรักษาศีล นั่นก็คือการตั้งเจตนายกเว้น จากการทำความผิดที่ท่านบัญญัติไว้คือเป็นเรื่องที่ตั้งใจงด ตั้งใจเว้น ตั้งใจไม่ทำ ต้องมีความตั้งใจกำกับไว้เสมอ ไม่ใช่เพราะมีเหตุอื่นบังคับ คนจึงไม่ทำความผิด แต่หากไม่ทำเพราะ ตนได้ตั้งใจไว้ ว่าจะงดเว้น ความตั้งใจดังนี้ ศัพท์ทางศาสนาเรียกว่าวิรัติเจตนางดเว้น อานิสงส์ของการรักษาศีลห้านั้น คือผลดีที่ผู้รักษาศีลห้าพึงจะได้รับอย่างแน่นอน ปรากฏตามคำบาลีที่พระ ผู้ให้ศีลจะกล่าวทุกครั้งเมื่อให้ศีลจบลง ดังนี้ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ถอดความว่า หนึ่ง สุคติงยันติ ทำให้เข้าถึงคติที่ดี คือไม่ตกไปในคติอันชั่ว สอง โภคสัมปทา ทำให้ได้โภคสมบัติ ไม่ตกไปสู่ความวิบัติ สาม นิพพุติงยันติ ทำให้ถึงความดับทุกข์ ไม่จมดิ่งลงสู่ความทุกข์ อานิสงส์สามประการนี้ถือว่าเป็นแม่บทที่พูดถึงอานิสงส์ของการรักษาศีล สุคติหมายถึงคติแห่งชีวิต คือทางเบื้องหน้านั่นเอง คำนี้เราใช้อยู่ทั่วไปเช่น อุดมคติ คติโลก คติธรรม ทิฏฐานุคติ ตัวอย่างใน พุทธประวัติที่พราหมณ์ได้ทำนายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงพระเยาว์ว่า พระองค์นั้นมีคติเป็นสอง คือถ้าไม่เป็นพระบรมศาสดาเอกก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่ได้หมายความว่าตายแล้วจึงจะไปเกิดบนสวรรค์เท่านั้น คนหนึ่ง รักษาศีลเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว เขาก็จะไปสู่สุคติ คือ ไปได้ตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นข้าราชการเลื่อนเป็นหัวหน้าแผนก หัวหน้ากองอธิบดีรัฐมนตรี นี่คือเป็นตัวอย่างคำว่าสุคติ คติที่ดี ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่มีศีลก็ต้องไปสู่ทุคติ เช่นเป็นคนอันธพาลเป็นโจร เป็นนักโทษอย่างนี้เป็นต้น โภคสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยโภคะ ไม่ได้หมายความว่า รวยทรัพย์มากๆเท่านั้น แต่หมายถึงความประกอบ พร้อมทั้งสองประการคือ หมายถึง การมีโภคะกับการเสวยโภคะ รวมทั้งสองอย่างนี้จึงเรียกว่าโภคะสัมปทา คือมีโภคะสมบัติกับการใช้จ่ายโภคะสมบัตินั้น การมีโภคะอย่างเดียว คนไม่มีศีลก็มีได้ เช่นไปขโมยเขามา โกงเขามา จึงปรากฏว่าคนไม่มีศีลก็สามารถรวยได้เช่นกัน แต่การเสวยโภคะหรือการใช้จ่ายสมบัตินี้ ที่จะได้เสวยได้เต็มที่ ก็ต้องหมายความว่า กินอิ่มนอนหลับและสุขใจ หมายถึงการใช้ จ่ายทรัพย์สิน ด้วยความสุขใจ มีเหลือใช้หรือพอใช้ นั่นเอง ไม่ต้องรับผล บาปกรรมในอนาคต คนที่เสวยหรือการใช้จ่ายสมบัติได้อย่างเต็มที่อย่างนี้แหละ จึงว่าเป็นคนมีศีล ซึ่งได้สมบัติมาโดยไม่ต้องผิดศีลเท่านั้น ส่วนคนที่ทุศีลจะได้กินสมบัติของตนเองก็แค่อิ่ม คือพอกินพอใช้ แต่ก็ยังมีทุกข์มีความเดือดร้อน ทั้งจะต้องรับผลบาปกรรมในอนาคตด้วย นิพพุติงยันติ ไม่ได้หมายความว่าการบรรลุนิพพานเท่านั้น แต่หมายถึง ความดับทุกข์ความดับร้อนในชีวิตประจำวันของเราด้วย คือความสบายกายสบายใจใจเย็น ไม่ต้องหวาดผวาระแวง ว่าคนนั้นจะต้องฟ้องร้อง คนนั้นจะมาจองเวร คนโน้นจะมากล่าวโทษ นี่คือฐานที่จะสร้างสมาธิและปัญญาให้สมบูรณ์ จนบรรลุนิพพานในที่สุด นี่คืออานิสงส์ของการรักษาศีล เมื่อเรามองสุคติ เป็นเหตุในปัจจุบัน ก็คือการดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี เมื่อ มีฐานะที่ดีแล้ว จิตใจของเรา ก็สงบไม่เดือดร้อน เมื่อใจสงบก็คิดอ่านที่จะทำมาหากิน ได้ผลดี เกิดโภคะสมบัติตามมา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผลของการรักษาศีลโดยตรงนั้นย่อมได้แก่ผู้รักษาศีลนั่นเอง ต่อจากนั้น จึงกระจายออกไปสู่ครอบครัว สังคมและประเทศชาติ ส่วนปัญหาที่ว่าทำไมคนรักษาศีลจึงได้คติที่ดี ทำไมจึงได้โภคสัมปทา และทำไมจึงได้ความสงบใจ ก็มีเหตุผลพิสูจน์อยู่ในตัวของมันนั่นเอง เช่นว่าคนที่มีศีลก็ย่อมเป็นที่ไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เจริญด้วยยศและตำแหน่ง นี่คือคติในทางที่ดี คือคติหรือการดำเนินชีวิตของคนมีศีลนั้น ก็จะเดินไปในทางที่ดี มีแต่คนชื่นชม และยกย่องสรรเสริญด้วยใจจริงทั้งต่อหน้าและลับหลัง ศีลนั้นจึงรักษาตน รักษาครอบครัว และรักษาสังคม ทำให้เราทุกคนมีรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าจะเกิดจากในตัวเราเองและสู่สังคมแห่งครอบครัวและสังคมแห่งประเทศชาติเป็นลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นการรักษาศีลจึงเป็นการรักษาตนเอง รักษาครอบครัวและรักษาสังคมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ครับจึงขอฝากคำว่าถนนพังเพราะรับน้ำหนักไม่ไหว ชีวิตพังเพราะเหตุห้าประตูนี้เป็นหลักใหญ่ ครับถ้าดีมีสาระมีประโยชน์โปรดกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับจากผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศครับสวัสดีครับ